กันนี้คือเก่าครับผม
คือเก่าค่ะ กับการตามหาแนวทางนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ตามหาแนวทางนะครับผม
ค่ะ ขอแนวทางเซียนเตี้ยได้ยินข่าวว่าแตกเปรี้ยงป้างสามตัว
ครับ
ตวดสามตัวตรง
แม่บ้านเพิ่นก็ได้อยู่ครับผม
บ่ แม่บ้านเตี้ย
ครับผม แม่บ้านเพิ่นก็ได้อยู่ครับทางนี้ก็โดนๆก็สิลอยมาเที่ยหนึง คือเก่า
ส่วน
ครับ
ของเซียนเตี้ยนี่ถ้าฝันหรือถ้าอิหยังสิเป็นเลขร้อยแมันบ่
ครับส่วนมากนี่สิเอาเป็นเลขสูตร
อ๋อสูตร
เลขสูตรนี่จะ ประจำแต่ว่าเลขร้อยนี่ก็โดนๆเพิ่นก็สิมานะครับผม
จังค่อยลอย
ครับผม โดนๆก็สิเหลียวเห็น ลอยมาคือสีฟ้านี่
บ่ บ่แม่นฝัน
บ่ได้ฝันครับผม
อืม
มันเกิ่งฝันนะครับผม
จ้ะ
เวลาเราหลับตามันก็สิ มันเหมือนกับมีก้อนเมฆมันลอยมาครับ
อืม อืมมันสิมาอยู่ในจิตเฮานี่ล่ะติ
แม่นครับ
จ้ะ
ลอยมาก็สิแม่นครับผม แต่ว่า มันก็เอาแน่บ่ได้ว่าเพิ่นสิมายามใด
อืมค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังเนาะแต่ว่าส่วนมากก็สิยืนพื้นอยู่ที่สูตร
ค่ะ
ครับ สูตรตลอดชีพ นะครับผมสูตรตลอดชีพ
เข้าบ่ค่ะเซียนงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหลุดครับผมแต่งวดก่อนนี่เข้า นะครับ ผมงวดก่อนนี่เข้าตัว ที่ว่ามัน หลักร้อยกับหลักหน่วยครับผม
ค่ะ
มันเข้า แต่ว่างวดมองหันมันหลุดไป ครับ เอาลองเบิ่งอีก งวดหนึ่ง งวดนี้ก็สิมีสูตรมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ ผม เพราะว่า เลขร้อยยังบ่ร้อยนะครับ ผม
ค่ะ
ครับ มันก็แปลกคือกันสองคนนี่คัน บ่มากับสิแฟนเพิ่นก็สิลอยมาหาผม
อืม จ้ะ
อยู่สองอย่างนี่แหละ มัน
ให้ว่า
ก็เลยเป็นที่มาของได้บ้านได้ซองนะครับ
นี่เป็นที่มาของได้ซื้อบ้านซื้อที่ดิน
ครับ ครับผม
บ้านสามหลังแมันบ่เซียน
แม่นครับผมเงินก็สิขายของได้นำแหน่
อ๋อ จ้า
ซื้อบ้านซื้อรถนี่ก็ เฮาก็สิบ่ได้ใช้เงินขายของเนาะ
อ่า
เฮาก็ได้ใช้ได้สอยไปจังซั่น การนำลาภลอยเฮาเนาะ ครับ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผม
จ้า
ครับ สูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมาแบบ ครบชุดเลยนะครับ ผม12 เดือน
อืม
12 เดือน 24 งวด นะครับ ผมเพิ่นเฮ็ดมาเป็นสูตรตลอดชีพเลยครับ
สูตร สูตรตลอดชีพ
แม่นครับผม ครับ แต่ว่าสูตรก็ใส่มาก็มีเข้าแหน่หลุดแหน่แต่ว่าส่วนมากก็สิเข้า
ค่ะ
สองตัวส่วนมากสิเข้าสองตัวโดนๆเที่ยวก็สิเข้าสามตัวนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่า สูตรนี้ มันเป็นของ เว้าซื่อว่าของคนเจ๊ก
อืม
คนเจ๊กของผู้เฒ่าเพิ่นให้มา
ได้สูตร
ครับอากงนะครับ
อืม
เพิ่นมักเล่นแต่ว่าเพิ่นเอาสูตรนี้ไปซื้อลอตเตอรี่
แสดงว่าเซียนเตี้ยนี่เสื้อเก๊กบ่หรือจั่งใด
บ่ครับผม อันนี้รู้จักกับเพิ่น
โอ
ครับเพราะว่า
้
เขา อากงนี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ตลอด เพิ่นสิเอาสูตรนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ ครับแล้วเพิ่นก็สิได้ เพิ่นเล่นเบิดนะ
จ้า
เพิ่นได้ทุนได้กำไร แต่ว่าผมบ่เล่นเบิด ผมเอาแค่ดึงออกมาเป็นตัวเป็นตัว บางงวดก็ได้ บางงวดก็บ่ได้ บางงวดมันเข้าอยู่แต่ก็บ่ได้ก็มีเพราะว่า
สูตรเต็มก็มี
แม่นครับ สูตรเต็มมันดึงออกมา มันสิหลายหาง
โอ้
ครับประมาณ9หาง9หางถึง12หาง
สูตรเต็มมันน่ะ
ครับผมเพื่อว่าเพิ่นจับไขว้กันเบิดเลย
โอ้
ครับ ในสูตรนี้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นลงทุนหมดเนี่ย ลงทุนไปเรื่อยได้กำไรแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่แหม
โอ้
แต่ละงวดแต่ละงวด
ถ้าเขาจับเอาทั้ง12ตัว
แม่นแต่ผมบ่กล้าลงทุน
มามันหลายโพด
ครับ แต่ว่าผมก็เอาชุดนี่แหละไปข้ามโค้ง
โอ้
ลดแต้มลงอันนึง แต่ก็เข้าดีคือกันข้ามโค้ง
อืม
ครับข้ามโค้งเซียนเตี้ยงวดมั่งหันกับเขานะครับผมนี่แต่ว่ามื้อนี้เอาเป็นตำ
รัฐบาล
รัฐบาลไทยเฮาครับรัฐบาลไทยเฮาก็เอาตัวตรงๆนะครับ แต่ว่าผมจับแค่3ตัว2หาง
ค่ะ
มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ตุลาคม
แม่นครับผม
68 เนาะค่ะ
แม่นครับ
มีตัวใดแน่ค่ะเซียนเตี้ยอ่านให้ก่อนแน่ค่ะ
เดี๋ยวเป็นกำลัง
มันเริ่ม
กำลังพิมพ์อยู่ครับผม
โอ้มีลงพิมพ์อยู่เนาะ
กำลังลงพิมพ์กำลัง
เซียนเตี้ยเราก็สิลืมตัวเลขสิให้อ่านให้
ครับ
FC จดตามว่าซั่น
ลืม
ลืมจ้าพี่น้อง
แต่ว่าสูตรนี้เพิ่นอากงมันใส่ดีดีเด้
สูตรนี้ได้มาจากอากง
ครับ ครับ
อ่านก่อนเด้อเซียนเตี้ย
ครับ
บ่หลาย
มี385ครับผม
385
ครับผมแล้วก็309นะครับผม
385 309
ครับผม ครับกันเพิ่นสิจับเพิ่นก็สิจับใส่แบบว่าไอ้30 39อหยังประมาณนี้ครับ
3039
ครับเพิ่นสิจับแบบนี้แต่ผมบ่เอานะเพราะว่ามันหลายหาง
อืม
เพราะว่ามันจะลงทุนหลาย
เอาแต่ท้ายสามตัวบ่
ก็เลยเอาเลขท้าย3ตัวครับผมแต่ว่า FC อยากสิจับใส่กันก็ได้คือเก่า
อ๋อ
ครับในสูตรของเพิ่นนะครับ
อันนี้ลงพิมพ์นี่เฮ็ดตามที่เซียนเตี้ยบอกมันบ่
ครับผม
ครับเพิ่นให้ตัดหาง
คือเอาแต่หาง
สองตัว
เพิ่นบ่ให้ขั้วในสามตัวนี่หมดทุกตัวเลยแมันบ่บ่ได้ขั้วบ่บ่ให้ขั้วบ่
ครับ
338กับ30นี่บ่เอาอันบ่ครับ
อยากคั่วอยู่แต่ว่า
ยันมันหลายตัว
อย่ามันหลายตัวแต่ว่าคันผู้ใดสิเอา3หายก็ได้เด้อครับกับ39นี่
ย่าน FC หลายตัว
35กับ39
ครับผม 35 39 คือว่า
อ๋อเดี๋ยวเขียนเพิ่มเติม
เขียนแน่ถ้ามันออกเพิ่นเพิ่นสิบ่เห็นอยู่ในนี่นะ
ไขว้กันไป ครับ
บ่เขียนให้เพิ่นบ่เอาดิ
แม่นแล้วบ่เขียนติ
เพราะว่าตามสูตรจริงๆ เพิ่นก็สิไขว้กันตั้ง12ชุด
จ้า
12หาง33ก็อาจจะเป็นแบบ33สินะมันยานมันหลายยาน FC ว่าคือหลายแท้ว่าสิว่า
อืม
เอาหน่อยๆแขนๆนะครับ
เอาน้อยๆแข็งๆเพราะว่าสูตรนี้เพิ่นลงทุนทุกงวด เพิ่นลงทุนแบบว่า ซื้อหมดมีกำไร
ถ้าสองตัวเพิ่นเน้นตัวใดครับ
เพิ่นเน้นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นสิซื้อซ้ำกันเบิดเลย
มันมีตัวเน้นตัวนั้น
บ่มีตัวเน้นแต่เพิ่นหวังกำไรอย่างเดียวครับ
เน้นทุกตัว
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 บนล่างไปกลับด้วย
ครับ
ครับ
มันก็สิหลายบ่ล่ะแต่ว่า
ได้กำไรหน่อยเดียวอันดีก็เสียทุน
ครับผมก็เลยว่ามันสิหลายโพดผมก็เลยบ่อยากตัดนะ
อืม
ครับ นี่แหละครับกำลังสวยแหละ
อืม
ให้พี่น้องเพิ่น
นะครับผม
พอดีงาม
อืม
ครับ
พิจารณาเบิ่งเนาะเซียน
พิจารณาเอา
พิจารณาเบิ่งพี่น้องครับผม385กับ309นะพี่น้องแต่ว่า
สามตัวแขน
ครับแต่ว่ามัก09นะครับ
เซียนเตี้ยมัก09
แม่นครับผม
ครับ
จ้า
ส่วนตัวนี่มัก09
09
09กับ85เนี่ย
ตัดตัวอื่นก็บ่ให้ตัดถิ่มเนาะครับเนาะ
สวย ครับตัวอื่นก็บ่ให้ตัดทิ้งเพราะว่ามันก็บ่แน่บ่นอนกันตราบใดที่ยังไม่ออกมา มันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ
เอายกเลยครับ
เอาเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับเห็นไหมครับผม
เอาพี่น้อง
ครับ อันนี้เป็นสูตร
รอเพิ่นมากระซิบอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
เด็กร้อย
เด็กร้อยบ่ครับ
กับเลขร้อยกัน
โอ้เลขลอย
ของผมนี่เลขร้อยมากคันร้อยมาย่ำใดก็บ่ได้แวะมาทางนี้จักเที่ย
เลขลอยมา ครับ
ก็เลยได้แต่สองคนกับแม่บ้าน
ครับบางเที่ยจ่อๆเพิ่นยังค่อยมาแหม
จ้า
มันบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาแหม
เบิ่งย่ำใดก็เฮวได้อีกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
สองคน
มันก็งงคือกัน
แล้วแต่เพิ่นสิลอยมายามใดแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับเพราะว่านี่เราบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาบางงวดก็บ่มาจังซี่นะครับ
เซียนเตี้ยเห็นเองเลยบ่ครับ
อันนี้ครับ
เลขลอยมา
เฮานอนหลับตาอยู่จังซี่มันเหมือนกับเป็นก้อนเมฆ
โอ
นะครับเป็นก้อน้เมฆเป็นตัวหนังสือลอยมา
ปัดโธ่
มันแบบมันในจิตในนี่เฮานี่แม่นบ่
แม่นครับก่อนตอนเฮาสิตื่น
ฉันเตียดลงอีกจักหน่อยนะจ้ะเออนี่ล่ะ
ส่วนมากตอน
มันค่อยแจ่ม
เฮาสิตื่นนี่มันจะมักจะมาเด้ แต่ว่าแฟนผมเหมือนว่าไอ้ของแฟนผมนี่ก็คือเพิ่นมากระซิบข้างหูว่าซั่น
โอ้ครับ
เพิ่นมากระซิบข้างหูกำลังเคิงหลับเคิงตื่นอยู่ประมาณนี้
ให้ว่าแต่ละงวดคันเพิ่นมาให้เซียนร้อยมาให้เซียนเตี้ยแล้วเจ๊แดงก็สิบ่ได้เลขกระซิบ
บ่ได้ครับ
อืม
สังเกตเบิ่ง2รอบ3รอบนะครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกผู้หนึงแล้วเพิ่นก็แล้ว
แม่น
อืม
งงคือกัน
อันนี้ก็ร้อยมากเลยมันบ่ครับ
อันนี้เป็นเลขสูตรครับผม
ยังบ่ทันร้อย
โอ้เลขสูตรบ่
ครับอันนี้เป็นสูตรเอาสูตรไปก่อนครับ
โอ้ลืมฟังเนาะ
เพราะว่าสูตรกับเขาดีคือกันนะครับผม
จ้ะ
ครับ
เลขสูตร
แต่ว่าต้อง ส่วนมากก็สิเล่นให้มันครบนะครับ
8 1ของข้อย
ครบชุด
ค่ะ
จังค่อยสิได้
สูตรก็เดินดีตลอดอยู่เนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
ตลอดชีพ
แม่นครับผม
สูตรตลอดชีพแม่นบ่เซียนเตี้ย
สูตรตลอดชีพครับผม
จับวินวินในสามตัวนี่เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ ใน6ตัวนี่คือว่าวินๆกันืไปนะครับ12ชุดเออ9ชุดก็ได้
อ ม
เอาแยกมาจังน้อยนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ โอเคครับ
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลาย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับให้โชค
สำหรับแนวทาง
ขอบคุณเซียนเตี้ย
ให้มานกันสู่ผู้
ของเซียนเตี้ย
ค่ะ
สู่คนครับผม
เมืองขอนแก่นนะครับ
ครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับผม
ครับ
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
เซียนเตี้ยเพิ่นก็บอกให้หลายโตเด้อ
ครับขอบคุณ
สั้น
ครับเด้อ
ครับ
สั้นสั้นๆอีกแล้วดิบ่านี่
คุณเซียนเตี้ย